สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับพี่จุ๊บนะคะ วันนี้เราจะมาวาดรูปลายเส้นต่างๆนะคะ ง่ายๆและก็ใช้รูปทรงเลขาคณิตง่ายๆเลยนะคะ ในการวาดลายเส้นของดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะแบบแรกนะคะ เดี๋ยวมาวาดตามกันเลยค่ะ แบบแรกเริ่มจากวงกลมนะคะ ลากวงกลมลงไปก่อนนะ วงกลมวงนอกนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็ง่ายๆเลยค่ะ หยักค่ะ หยักให้รอบๆเลยนะคะ เสร็จแล้ววาดก้านลงมา และใบค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ หนึ่งดอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแบบที่สองก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวจะมาวาดตามกันเลยเนาะ สำหรับแบบที่สองนะคะ ก็คือวาดเริ่มจากเช่นเคยค่ะ วงกลม อาจจะเป็นรีลีหน่อยก็ได้นะคะ วงวงรีดีกว่า เรียกว่าวนวงรีดีกว่า แล้วก็วาดลากเส้นเข้าไปตัดข้างในอีกนะคะ แล้วก็ข้างในเพื่อให้เป็นความลึกนะคะ ลึกของดอกไม้ เริ่มจากโค้งนะคะ เพื่อเป็นกลีบนะ โค้งสอง โค้งสาม โค้งนะคะ แล้วก็แบบนี้ลงมาค่ะ ขีดลงมาและก็ใบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆนะคะ มาดูแบบที่สามนะคะ ดอกไม้แบบที่สามจะเป็นดูก็น่าจะออกเนาะ อาจจะเป็นกุหลาบนะคะ ตุ่มๆนะคะ เริ่มจากรูปทรงของสี่เหลี่ยมนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ สี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ขีดขั้นกลาง เสร็จแล้วก็ลากเส้นออกมาจากข้างๆนะคะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมออกมานะคะ เพื่อให้มันเป็น เสร็จแล้วนะ เราก็ทำโค้งค่ะ ทำโค้งลงมา แบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้นะคะ อีกดอกหนึ่ง นะ ส่วนโค้งตรงนี้ ถ้าเราอยากจะให้มัน คลอดนะคะ เราก็ โค้งให้เยอะนิดนึงนะ ก็จะเป็นทรงที่สวยขึ้นนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นดอกไม้ ทั้งสามแบบนะ สามแบบผ่านไปสุดท้ายเป็นแบบที่ คุ้นเคยอ่ะ เหมือนกับเป็น เอ่อ ดอกอะไรก็ตามที่มันตุ่มๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกรัก ดอก เอ่อ ดอกพุธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นตุ่มๆแบบนี้เราก็จะสามารถวาดได้อย่างนี้ค่ะ ทำเป็นตุ่มๆมาก่อนนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ลากจากตรงนี้ มาเป็นกลีบหนึ่งนะคะ แล้วก็วาดจากตรงนี้มาอีกหนึ่งกลีบ เท่านี้เองค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็ เร็วมากๆนะคะ อ่า แค่นี้เองค่ะ ก็จะกลายเป็น ดอกตุ่มๆแบบนี้แล้ว ง่ายไหมเอ่ย เอาล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาสอน ลากเส้น ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะ อ่า ผู้ปกครองนะคะ คุณครูนะคะ ก็สามารถนำไปสอน เอ่อ นักเรียนก็ได้นะคะ สอนลูกสอนหลานก็ได้เนาะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ พี่จุ๊บต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ